สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำแผน 10 แผนนะครับผม จะมีแผนอะไรบ้างเราก็จะไปดูกันนะครับ ไปที่แผนแรกเลยนะครับผมแผนแรกก็จะเป็นแผน 4-3-3 นะครับผม กดไปที่ Extra เลยนะครับ Extra นะ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team อันแรกนะ ต่อไปก็เลือกอันที่ 4 ครับ Asia Oceania นะ แล้วก็เลือกอันที่ 2 ครับ J League 2 นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับผมล่างสุดเลยนะ แล้วก็ติ๊กทีมสุดท้ายเลยนะ แล้วก็ตกลงไปเลยครับ ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกเลยนะ กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ชกดอันที่ 3 ครับ Change Formation อันที่ 3 แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ Default นะ นี่นะครับผมเราก็จะได้แผน 4-3-3 แล้วนะครับผม เป็นแผนหลัง 4 นะครับ แล้วก็กลาง 3 นะครับผมเป็น CMF นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้านะครับผม แผนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4-3-3 เหมือนกันนี่แหละครับ แต่ว่าการยืนตำแหน่งจะไม่เหมือนกันนะครับผม กดไปที่ Extra นะครับ แล้วก็ User Information นะ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ อันแรกนะครับผม ต่อไปก็เลือกอันแรกเลยครับยุโรปนะ อันแรกเลยกดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับผม ล่างสุดเลยนะ แล้วกดไปที่ Other ครับผมที่เป็นวงกลมเหมือนรูปโลกนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับผม กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็หาทีมชัตตาโดเนตนะครับผม ชัตตาเนี่ยนี่นะครับผม แล้วก็ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ชนะ แล้วก็เลือกอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default นะ กดเข้าไปเลยนะครับผม นี่ครับผมเราก็จะได้แผน 4-3-3 แล้วนะ ก็จะเป็นแผนหลัง4นะครับผม แล้วก็กลาง 1 เป็น DMF นะ แล้วก็ 2 เป็น CMF นะครับผม แล้วก็จะมีปีกซ้าย ปีกขวา แล้วก็หน้าเป้า1นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่ากองกลางจะไม่เหมือนกับแผนที่แล้วนะครับผม ครับผมไปที่แผนต่อไปกันเลยนะ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4-4-2 นะครับผม กดไปที่ Extra เลยนะครับผม Extra นะ แล้วก็เลือก User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอะไรครับ Base Team กดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็เลือกอันที่ 4 ครับ Asia Oceania นะ แล้วก็เลือกอันที่ 2 ครับ J League 2 นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา เดี๋ยวผมเห็นผมติ๊กให้นะ นี่นะครับโอมิยะนะ ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชนะ แล้วก็เลือกอันที่ 3 ครับ Change Formation นะครับ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปเลยครับผม นี่นะครับผม เราก็จะได้แผน 4-4-2 แล้วนะ ก็ขอจัดตัวนี้หน่อยนะครับผม ก็จะเอา โจต้านะ มาแทนโรดี้นะครับผม แล้วก็เอาซอนสลับนะครับ แล้วก็จะเอาสลับกับเอ็มบัปเป้อีกรอบนะครับผมจะได้เห็นภาพชัดๆนะ ก็จะเป็นแผนหลัง 4 นะครับ แล้วก็กลาง 2 ครับเป็น CMF นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าคู่ครับเป็น CF นะ ก็จะประมาณนี้ครับผม แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4312 นะครับผม กดไปที่ Advanced เลยครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team แล้วก็เลือกอันที่ 2 ครับ South America นะครับผม อันที่ 2 นะ แล้วก็เลือกอันที่ 2 เหมือนเดิมนะครับผม Serie A นะ กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เลื่อนมาที่ Atletico Mineiro เลยนะครับ แล้วก็ติ๊ก แล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกเลยนะ แล้วก็กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ชครับ แล้วก็เลือกอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default นะ อันแรกเลย นี่นะครับผมเราก็จะได้แผน 4-3-1-2 แล้วนะ ก็ขอจัดตัวหน่อยนะครับผมก็จะเอาซอนกับเอ็มบัปเป้ออกนะ เอาตัวอื่นเข้ามาแทนนะครับผม เอาเมสซี่นะ ไปแทนซอนนะครับผม แล้วก็เอาโรดี้มาแทนเอ็มบัปเป้นะ ก็จะเป็นแผนหลัง 4 นะครับผม แล้วก็กลางรับ 1 นะ แล้วก็ CMF 2 นะครับ แล้วก็จะมี AMF 1 นะ แล้วก็หน้าคู่ครับเป็น CF นะ ครับผมก็จะประมาณนี้นะ ไปที่แผนต่อไปครับ เป็นแผน 4-2-3-1 นะ กดไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information นะครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team กดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็เลือกอันแรกครับยุโรปนะ แล้วก็เลือกอันที่ 2 ครับ 3F Super League นะ อันที่ 2 นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกทีมที่ผมติ๊กเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะติ๊กให้ดูนะ ผมเห็นแล้วนะ นี่นะครับผมติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยนะครับผม กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ชแล้วก็เลือกอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกนะ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม นี่นะครับเราก็จะได้แผน 4-2-3-1 แล้วนะ ก็จะขอจัดตัวนี้หน่อยนะครับผม เอาโจตาสลับกับเมสซี่นะ แล้วก็ไปเอาตัวอื่นมาแทนโรดี้นะครับผม เอาเอ็มบัปเป้นะ นี่นะครับก็จะเป็นแผนหลัง 4 ครับผม แล้วก็กลาง 2 นะ เป็น CMF นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ เป็นปีกต่ำแล้วก็ AMF 1 แล้วก็หน้าเป้า 1 ครับ เป็น CF ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะ แผนต่อไปก็จะเป็นแผนหลัง 3 นะครับผม หลัง 3 นะ เป็นแผน 3-4-3 นะครับ กดไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็เลือก User Information นะครับผม แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team อันแรกนะ ต่อมาเลือกอันแรกเลยครับยุโรปนะครับ อันแรก แล้วก็เลือกลงมาล่างสุดเลยนะ กดไปที่ Other ครับผม กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เลือกทีมที่ 2 เลยนะเลเวอร์คูเซนนะครับผม ติ๊ก แล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชเลือกอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default นะ อันแรกเลยนะ นี่ครับผมเราก็จะได้แผน 3 4 3 แล้วนะครับ ก็จะขอจัดตัวนิดหน่อยนะครับผม ก็จะเอาสลับกันแล้วก็ไปเอากองหลังเข้ามาแทนนะครับผม นี่นะ ก็จะเป็นแผนหลัง 3 นะครับ แล้วก็กลาง 2 นะครับ เป็น CMF นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ เป็นปีกต่ำนะ แล้วก็กองหน้ามี 3 ตัวนะครับ จะเป็นหน้าต่ำ2นะครับ แล้วก็หน้าเป้า 1 นะครับผม ยืนใกล้กันเลยนะ 3 คนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ไปที่แผนต่อไปกันเลย แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 3 4 3 เหมือนกันนี่แหละครับ แต่ว่าการยืนตำแหน่งจะต่างกันนะ ไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ Base Team นะครับผม แล้วก็ที่อันที่ 3 เลยครับผม North and Central America นะครับผม ติ๊กเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ American League นะ ต่อมาก็เลือกอันที่ 3 เลยนะครับผม อันที่ 3 นะ ติ๊กเสร็จแล้วก็ตกลงออกไปเลยครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรกเลยนะ แล้วก็กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ชแล้วก็เลือกอันที่ 3 นะครับผม ต่อมาก็เลือกอันแรกเลยครับ default นะ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ครับผมเราก็จะได้แผน 3 4 3 นะครับ อีกแบบหนึ่งนะ ก็จะเป็นแผนหลัง 3 นะครับ แล้วก็กลาง 2 นะครับ เป็น CMF นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ เป็นปีกต่ำนะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาที่เป็นวิงด้วยนะครับผม แล้วก็หน้าเป้า1ครับ เป็น CF นะ ก็จะประมาณนี้ครับแผนนี้ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 3 4 3 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการยืนตำแหน่งก็จะต่างจากอันนี้อีกนะครับผม ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันครับผม กดไปที่ Extra เลยนะครับผม Extra เลยนะ แล้วก็เลือก User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ ต่อไปก็เลือกอันแรกครับยุโรปนะ อันแรกเลยนะ กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับ แล้วก็กดไปที่ Other นะครับ ที่เป็นวงกลมรูปโลกนะ กดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ติ๊กทีมที่ 5 เลยนะครับผม ทีมที่ 5 นะ ติ๊กเสร็จแล้วก็ตกลงเลยครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ชนะ แล้วก็เลือกอันที่ 3 นะครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ นี่นะครับผมเราก็จะได้แผน 3 4 3 อีกแบบแล้วนะครับผม ก็จะเปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าเพิ่งสังเกตเห็นว่า คันเซโลยืนกองกลางนะครับผมเอาเปรี่เข้ามาแทนนะ ก็จะเป็นแผนหลัง 3 นะครับ แล้วก็กลาง 2 เป็น CMF นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับผม เป็นปีกต่ำนะ แล้วก็จะมีหน้า 3 นะครับ เป็น SS2 นะครับ เป็นหน้าต่ำนะ แล้วก็จะมี CF1 ครับ เป็นหน้าเป้านะครับผม ก็หน้าต่ำจะยืนออกด้านข้างนะครับ คล้ายๆปีกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะครับผม เป็นแผน 3133 นะครับผม กดไปที่ Extra เลยครับ Extra นะ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ Base Team นะ ต่อไปก็เลือกอันแรกเลยนะครับ ยุโรปนะ กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เลือกอันที่ 4 ครับ English League นะ อันที่ 4 นะครับผม กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันที่ 4 ครับ Manchester B หรือ Man City นั่นแหละครับผม ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับผม หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ด เลือกอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ Default นะ อันแรกเลย เราก็จะได้ 3133 แล้วนะครับผม ก็จะขอจัดตัวนิดหน่อยนะครับ เอาเมสซี่มาแทนเอ็มบัปเป้นะครับผม แล้วก็เอาโทนาลี่สลับกับเปรี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นแผนหลัง 3 นะ แล้วก็กลางรับ 1 นะครับ แล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวานะครับ เป็นปีกต่ำนะครับผม แล้วก็จะมี AMF 1 นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ ที่เป็นปีกวิงนะ แล้วก็หน้าเป้า 1 ครับ เป็น CF นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้ ไปที่แผนต่อไปกันเลย แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 5-2-3 นะครับผม กดไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะอันแรก ต่อมาก็เลือกอันแรกเลยครับ ยุโรปนะ อันแรกเลยนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับผม แล้วก็เลือก Other นะครับผม ที่ผมกดค้างเลยนะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ติ๊กทีมที่ 4 นะครับผม AC Sparta นะ แล้วก็ตกลงไปเลยครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยครับผม หน้าแรกเลยนะ แล้วก็กดไปที่ Game Plan ครับ กดไปที่รูปโค้ดแล้วก็เลือกอันที่ 3 ครับ Change Formation ต่อมาเลือก Default ครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไป นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 5-2-3 แล้วนะ ก็จะจัดตัวนิดหน่อยนะครับผม ก็จะเอาเมสซี่นะสลับกับเอ็มบัปเป้นะครับ แล้วก็จะเอาโมลิน่าสลับกับโทนาลี่นะ แล้วก็ไปเอาตัวอื่นเข้ามาแทนนะครับผม แล้วก็ไปเอากองกลางมาแทนเอ็มบัปเป้นะ ครับผมก็จะเป็นแผนหลัง 5 นะครับ มีเซนเตอร์ 3 ตัว แล้วก็มีแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ แล้วก็จะมีกองกลาง 2 นะ เป็น CMF นะครับ แล้วก็จะมีหน้า 3 นะครับ เป็นหน้าต่ำ2นะครับผม แล้วก็จะมีหน้าเป้า 1 นะครับผม สังเกตตรงหน้าต่ำนะครับ ก็จะยืนออกด้านข้างเหมือนพวกปีกเลยนะครับผม น่าเอาไปลองเล่นนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้นะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำแผนวันนี้ ถ้าใครชื่นชอบแผนไหนก็เอาไปลองเล่นได้นะครับ ถ้าเป็นยังไงก็เอามาบอกกันได้นะ ก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ